สุดยอดอาหารฟื้นฟูบำรุงไต ลดไขมันไวสุดๆ ไม่เกิน สาม เดือน ถ้าอยากฟื้นฟูไตกำกับตัวเองก่อนเกลือโซเดียม หนึ่ง วันมากสุด สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม โพแทสเซียม จริงๆ โพแทสเซียมเนี่ยกินได้นะ คือเราต้องแยกแยะก่อนว่าเราไตวายระยะที่เท่าไหร่ ถ้าเราแค่เพิ่งเริ่มไตวายระยะ สอง สาม เอ อย่างเงี้ยโพแทสเซียมกินได้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไตวายระยะ ห้า หรือระยะ สี่ หรือระยะ สาม บี โพแทสเซียมอาจจะต้อง limit ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง วัน ฟอสฟอรัส อันเนี้ยอยู่ในนม เนย ชีส ผลิตภัณฑ์จากวัว มีฟอสฟอรัสสูง กินแล้วไตวายเร็ว กินแล้วไตเสื่อมเร็ว อาหารอันแรกลดพุงและฟื้นฟูไตนะครับ คือไอ้ฮีข้างหลังผมนี่นะครับทุกคน มันคือถั่วที่มีโอเมก้า สาม สูงสูง ถั่วอะไรมีโอเมก้า สาม สูง วอลนัทกับเมล็ดเจีย หมอมีสูตรเจียออร์แกนิกให้ด้วย ใครที่อยากได้กินช่วยลดไขมันแล้วช่วยฟื้นฟูไต ทักใน inbox หมอ พิมพ์ว่าขอถั่วชะลอวัย คุณบุญธรรมบอกว่าเมล็ดทานตะวันได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าเมล็ดทานตะวันเนี่ย ถ้าไตระยะสุดท้ายกินน้อยๆ เพราะว่าเกลือแร่วิตามินสูง แต่ถ้าไตแค่เพิ่งเริ่ม drop กินได้ ความดันสูงกินดี เขามีเกลือแร่แมกนีเซียม ช่วยลดความดันได้ ถ้าความดันคุณคุมได้ดี ไตคุณจะเสื่อมช้าลง ใครที่ความดันสูงเป็นเบาหวาน นอนไม่หลับปวดหัว เป็นตะคริว เป็นไมเกรน กล้ามเนื้อเกร็งกระตุกไปกินเมล็ดฟักทองและทานตะวัน หรือใครที่เป็นความดันสูงแล้วเป็นโรคไตนะ ความดันสูงแล้วไตเริ่ม drop ลองเสริมแมกนีเซียมคีเลตจะช่วยให้หลอดเลือดคุณยืดหยุ่นตัวได้ดี แล้วความดันจะเป็นสมดุลมากขึ้น ไตจะเสื่อมน้อยลง ใครอยากได้ความรู้ หรือใครอยากศึกษาทักใน inbox หมอ พิมพ์แมกนีเซียม สุดยอดอาหารฟื้นฟูไตช่วยลดไขมันไวมากๆ คือปลาแซลมอน ปลาดอลลี่ ปลาแบบนี้ครับ นี่นี่นี่อันนี้หมอชอบมากเลยอะปลาไข่ย่างนะทุกคน คือพวกนี้มีโอเมก้า สาม โอเมก้า สาม จะช่วยลดอักเสบและลดไขมันเลวในร่างกายคุณได้ อยากฟื้นฟูไตไม่อยากไตเสื่อมเร็ว ลดพวกนี้ลดเนื้อแดง ลดไส้กรอก กินปลาไข่ธรรมชาติแบบนี้ ถ้าคุณจะกินย่างแล้วคุณกลัวมะเร็งนะครับ ให้กินคลอโรฟิลหรือกินผักใบเขียวร่วมกันด้วย จะลดสารก่อมะเร็ง ซึ่งตัวผมเองเนี่ยหมอจะมีสาหร่ายคลอเรลล่าผสมกับสไปรูลิน่ารวมกันเป็นอัดเม็ดผมจะกินก่อนที่ผมไปกินเนื้อแดง หรือก่อนที่ผมจะไปกินเนื้อย่าง มันจะลดสาร ที เอ็ม เอ โอ ซึ่งมันเป็นสารก่อโรคหัวใจ สารก่อโรคมะเร็ง อยากลดมะเร็ง อยากบำรุงโปรตีนจากพืช อยากได้โอเมก้า สาม จากพืช ขอดูความรู้ใน inbox พิมพ์ว่าสาหร่าย เมนูสุดยอดอาหารที่จะช่วยฟื้นฟูไตคุณได้ คือเชื้อราอย่างหนึ่งนะที่อุดมไปด้วยวิตามินจากแสงแดด ลดพุงไวมากๆ และเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดกรดไหลย้อน กระตุ้นการขับถ่ายให้ดี คืออันนี้เห็ดชิทาเกะ เห็ดหอม เห็ดฟาง ทุกเห็ดได้หมดเลย เห็ดโซเดียมต่ำ เห็ดฟอสฟอรัสไม่ได้เยอะมาก โพแทสเซียมเห็ดไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นเห็ดช่วยคุณได้ ถ้าคุณเป็นโรคไต ลองลดเส้นขาว ข้าวเยอะๆ ขนมปัง น้ำผลไม้ ลดแป้งทั้งหลาย กินเห็ดมากขึ้น ไตจะดีแบบงงๆ คุณจะได้วิตามินดีด้วย จากเห็ด อยากไตดี หนึ่งในหน้าที่ของไตคุณคือการสร้างวิตามินดี ถ้าไตคุณเสื่อมไตคุณวาย วิตามินดีขาด ดังนั้นวิตามินดีกินจากเห็ด แล้วถ้าจะให้ดีนะ ถ้าคุณเป็นโรคไตอยู่แล้ว เป็นความดัน เป็นโรคอ้วน มีพุงอยู่แล้วนะ เสริมวิตามินดี สาม เค สอง เพื่อนๆดูในไลน์ได้นะครับ พิมพ์ว่า ดี เค นะ ด อี ดี ค เอ เค สุดยอดอาหารบำรุงไตช่วยลดพุงคือน้องไข่ แต่ถ้าถามหมออาจจะไม่ได้เลือกไข่แบบนี้นะ เลือกออร์แกนิกนะทุกคน ไข่เนี่ยผู้ป่วยไตกินได้นะ โดยเฉพาะไข่ขาว ไข่แดงก็กินได้นะ แต่ถ้าคุณไตวายระยะ ห้า อาจจะกินไข่แดงแค่ สาม ฟองพอไม่เกิน สี่ ฟอง แต่ไข่ขาวกินได้แล้วกินดีด้วย คุณสังเกตดูเลยว่าอาหารฟื้นฟูไตคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นไข่ขาว หมอมีคลิปไข่ด้วยนะ เลือกยังไงกินแบบไหนมีประโยชน์ยังไงนะ ขอดูคลิปต่างๆของผมได้ใน inbox นะ พิมพ์ว่าไข่นะครับ กลุ่มอาหารฟื้นฟูไตลดไขมันโคตรไว ห้าถึงสิบ กิโล ถ้าคุณลดแป้งขัดสีขนมปังเส้นโดนัทเบเกอรี่ ลดพวกอาหารตระกูลขนมปังทั้งหลาย แล้วคุณเปลี่ยนมาเป็นกะหล่ำปีนะครับ เอากะหล่ำปีไปต้มก่อนนะแล้วเอาไปผัดไข่นะครับ ถ้าไตเสื่อมหนักๆอาจจะต้องระวังสีเข้มนะครับ ไตเสื่อมไตวาย ระยะสุดท้ายระยะ ห้า ระยะ สี่ ระยะ สาม บี เลี่ยงผักสีเข้มๆไปก่อน สุดยอดผักฟื้นฟูไต บำรุงภูมิคุ้มกัน ลดภูมิแพ้ขับเสมหะ บำรุงเชื้อดีในลำไส้ คือหัวหอมนะครับ หัวหอมกินสดได้ แต่ให้เพื่อนๆไปล้างให้ดีก่อน ใครอยากตับไตปอดผิวดี กินหัวหอมสด ก่อนที่เราจะไปกินอาหารเสริมเนี่ย เรากินอาหารให้เป็นยาให้ได้ก่อน แต่ถ้าใครอยากจะกินกลูต้ากินได้แต่ว่าเลือกให้ดีก่อน กลูต้าบำรุงตับเนี่ยควรจะต้องเป็น liposomal กลูตาไทโอนทักใน inbox พิมพ์ว่ากลูต้านะครับ คุณซาซ่าคิวคิวจาก YouTube ถามว่านิ่วในไตต้อง ดี สาม เค สอง และเม็ดเลือดขาวต่ำไขมันสูงต้องสูตรไหน กินได้หมดเลยนะครับ ดี สาม เค สอง กินได้เม็ดเลือดขาวต่ำถ้าไม่มีอาการถือว่าไม่ได้เป็นปัญหานะ เม็ดเลือดขาวต่ำเป็นปัญหาไหมคำตอบคือไม่เป็นนะครับ ถ้าท่านแข็งแรงดี ไม่ได้ป่วยความดันไม่สูง ไม่เป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ ไม่เป็นโรคความดัน ไม่มีโรคอ้วน เม็ดเลือดขาวต่ำถือว่าเป็นสัญญาณว่าสุขภาพดี ร่างกายคุณไม่ต้องสร้างทหารออกมาเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วซีรีส์เม็ดเลือดขาวคุณมัน drop ฮวบหมดเลย ต่ำกว่าพันหนึ่งอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ดี แล้วถ้าจะให้ดีนะ เสริมวิตามิน ดี สาม เค สอง เพื่อนๆดูในไลน์ได้นะครับ พิมพ์ว่า ดี เค นะ ด อี ดี ค เอ เค สิ่งที่ไม่ควรกินนะ คืออินทผลัมแห้งนะครับ หลายคนกินอินทผลัมเยอะระวังนะ อินทผลัมเนี่ยโพแทสเซียมสูง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคไตระยะ ห้า ระยะ สี่ หรือ สาม บี แต่ถ้าคุณเป็นไตระยะ ห้า ระยะ สี่ หรือ สาม บี อินทผลัมแห้งเนี่ยห้ามเลย ข้อห้ามเลยนะ ไม่อยากไตเสื่อมไตวายเร็วเป็นเบาหวานนะครับ คือผลไม้แห้ง ผลไม้แห้งเบาหวาน ผลไม้แห้งไขมันพอกตับ ผลไม้แห้งน้ำตาลในเลือดสูง ผลไม้แห้งไตรกลีเซอไรด์สูง สุดยอดอาหารฟื้นฟูไต ลดไขมันได้ไวมากๆชะลอวัยด้วยนะ คือพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย สตรอเบอรี่บลูเบอรี่เชอร์รี่นะครับ ถ้าดีมากๆ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศแล้วคุณหาได้ คือแครนเบอรี่ไม่เอาแห้งนะ เอาแบบแครนเบอรี่เป็นลูกๆนะครับ อันเนี้ยช่วยฟื้นฟูไตได้ หรือสารแครนเบอรี่สกัดบำรุงไตเนาะ ใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าบำรุงไต มีเพื่อนถามว่า ดี สาม เค สอง ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเยอะมากๆเลย วิตามิน ดี สาม เค สอง ช่วยเรื่องอะไร ใครควรจะต้องกินนะ ผมเสริมให้ หนึ่ง เลยคนที่ไตเริ่มเสื่อม สอง คนที่กระดูกบางกระดูกพรุน สาม คนที่อยากสุขภาพดี วิตามินดีเป็นฮอร์โมนคุมกระบวนการเป็นร้อยร้อยกระบวนการนะครับ แล้ววิตามิน เค ช่วยอะไร วิตามิน เค ช่วยเอาแคลเซียมไปเก็บในกระดูก ดังนั้นคุณกินแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยไตไม่ดีนะ ไม่มีวิตามิน เค สอง ไม่มี weight training ไม่มีประโยชน์ ดังนั้น ดี สาม เค สอง มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะย้ำว่าทุกคน ผมมีความรู้เรื่องวิตามิน ดี สาม เค สอง นะครับ ใครที่อยากจะอ่านเพิ่มทักใน inbox พิมพ์ว่า ดี เค คุณเค้กถามว่าไวรัสตับอักเสบ บี ทาน ดี เค ได้ไหม ทานได้นะครับ ตับเป็นหนึ่งในอวัยวะที่จะต้องสร้างวิตามินดีเหมือนกันนะครับ ตับไตคุณอ่ะใช้วิตามินดีหมดเลย ถ้าคุณวิตามินดีไม่เกิน แปดสิบ คุณกินได้ กับคุณเป็นโรคเกี่ยวกับแคลเซียมในเลือดสูงเกินก็ต้องระวัง ซึ่งน้อยคน หรือคุณเป็นโรคพาราไทรอยด์หรือคุณเป็นโรคซาคอยโดซิส ซึ่งมันเป็นโรคที่ทำให้มีแคลเซียมเกิน ที่คุณต้องระวังวิตามินดีอย่ากินเกิน คนอื่น คุณไม่ต้องกินร่างกายก็สร้างเอง แต่ไม่พอ ยิ่งคนที่ไตเสื่อมเนี่ยสร้างไม่พอ เสริมวิตามิน ดี สาม เค สอง เพื่อนๆดูในไลน์ได้นะครับ พิมพ์ว่า ดี เค นะ ดอ อี ดี คอ เอ เค สุดยอดอาหารบำรุงไตพวกนี้นะครับ นี่นะ Fat Free โยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตเป็นโปรตีนที่ดี และเป็นโปรไบโอติกส์ที่ดีจำไว้เลยลำไส้ดีไตดี แล้วลำไส้คุณจะดีไม่ได้ ถ้าคุณไม่กินอาหารธรรมชาติที่มีโปรไบโอติก ถั่วเน่านัตโตะฟื้นฟูไต อันนี้ชะลอกระดูกพรุนด้วย คนญี่ปุ่นกินนัตโตะแล้วกระดูกพรุนช้ามาก มีวิตามิน เค สอง มีโปรตีนจากพืชโซเดียมต่ำ อย่าไปใส่น้ำจิ้มแล้วกัน ใครจะกินโปรไบโอติกเสริมกินให้หลายแบบ หมอกินอยู่ประมาณ ห้า ยี่ห้อนะ กินวนไป เราอยากได้เชื้อหลากหลายสายพันธุ์ ใครอยากได้สูตรโปรไบโอติกส์มีประโยชน์ยังไง ผมเลือกแบบไหน กินยังไง ทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าโปรไบโอติกส์คุณหนูนาถามว่าเวลาลุกหัวเข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บต้องกินอะไร คำถามคือมีเสียงก๊อบแก๊บแล้วปวดเข่าหรือเปล่า บางทีเสียงก๊อบแก๊บมันเป็นแค่ฟองอากาศ ถ้าไม่ปวดไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณปวดเข่าลดเค็ม ลดน้ำตาล ลดทอด ออกกำลังกายเดินขึ้นเนินบ้าง เสริม ดี สาม เค สอง เนี่ยต้องกินก่อนเลย ดี สาม เค สอง โอเมก้า สาม เนี่ยช่วยลดปวดเข่าดีมากๆ คอลลาเจนก็ช่วยลดปวดเข่าได้ดีเหมือนกัน ขมิ้นสกัดช่วยลดปวดเข่าได้ดีมากๆเหมือนกัน ใครอยากได้สูตรถามน้องแอดมินหมอนะ พิมพ์ว่าปวดเข่าอาหารบำรุงตับบำรุงไตกินสดได้ ลดความดันดีด้วย สิ่งนั้นก็คือกระเทียมสด กระเทียมสดเนี่ยบำรุงตับเพื่อนๆล้างนะ แล้วเพื่อนๆก็กินสดไม่ต้องไปผ่านความร้อน มันจะต่างกับพวกกระหล่ำดอกผักสีเขียวอ่อน พวกนี้ต้องปรุงสุก แต่ถ้ากระเทียมหอมหอมใหญ่หอมแดงเนี่ยกินสดได้ หมอเลยมีสูตรกระเทียม แล้วก็ขมิ้นสกัดที่ช่วยลดปวดเข่าทักแอดมินหมอใน inbox พิมพ์ว่าปวดเข่าแต่สุดท้ายนะครับมันต้องทำอย่างอื่นด้วย เรื่องของการฟื้นฟูไตไม่อยากไตวายนะ ให้กินอาหารที่หมอบอกมา หมอทวนนะมีอะไรบ้างนะ ไล่จากหลังไปหน้านะ มีนัตโตะนะ ถั่วเน่าญี่ปุ่น แต่อย่าไปใส่เกลือ อย่าไปใส่โซเดียมนะ วิตามิน เค สอง ช่วยบำรุงไตนะครับโยเกิร์ตไม่หวานธีมของการฟื้นฟูไตคือไม่เค็มไม่หวาน ฟอสฟอรัสต่ำโพแทสเซียมไม่สูงมาก เรื่องของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนาะผลไม้ที่มีสารชะลอวัยนะครับสตรอเบอรี่นะบลูเบอรี่นะมัลเบอรี่นะครับพวกนี้มีสารชะลอวัย ตัวที่ชะลอวัยในเรื่องของสารอาหารเนี่ยจะมี resveratrol นะวิตามิน ดี สาม โอเมก้า สาม เอ็น เอ ดี เอช ต่อไปที่หมอทวนให้นะก็คือเรื่องของผักสีขาวใช่ไหมกะหล่ำดอกนะกะหล่ำปี เลี่ยงเนื้อแดงใช่ไหมเลี่ยงไส้กรอกเลี่ยงกุนเชียงเลี่ยงลูกชิ้นกินปลาเนาะปลาอะไรก็ได้นะครับนะอาจจะเป็นปลาแซลมอนปลาซาดีนได้หมดเลยนะแล้วก็เรื่องของกระเทียมสดหอมแดงหอมใหญ่ปลาธรรมชาติเห็ดขาวเห็ดหลากชนิดเห็ดชิทาเกะแล้วก็สุดท้ายคือโอเมก้าสามจากพืชทำไมต้องเป็นจากพืชเพราะมันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับอยากฟื้นฟูไตอยากหน้าเด็กอยากหน้าใสกินอาหารกระตุ้นด่างโอเคทุกคนวันนี้ถ้าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ส่งลงในกลุ่มไลน์ช่วยภารกิจหมอนะยกระดับสุขภาพคนไทยให้แข็งแรงไร้พุงอายุยืนมีความสุขผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ